ในกองทัพเอง ก็มีสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลในการใช้งบประมาณ เขาซื้อเขาซื้อรองเท้ามาสองคู่ครับคู่หนึ่งเป็นรองเท้าของกองทัพที่ซื้อแจกทหารเกณฑ์เป็นรองเท้าบูท เขียนในเอกสารงบประมาณว่าคู่ละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทซื้อปีหนึ่งเป็นหมื่นๆคู่แจกทหารเกณฑ์ พิจารณ์เปิด Shopee ครับ เขาไปดูรองเท้าคู่เดียวกันสเปคเหมือนกันคุณภาพเหมือนกันใน Shopee ขายคู่ละหกร้อยบาทครับ ซื้อคู่เดียวใน Shopee หกร้อยบาท ซื้อเป็นหมื่นๆคู่โดยกองทัพคู่ละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับ ส่วนต่างในงบประมาณปีนั้นส่วนต่างในงบประมาณปีนั้นมูลค่าประมาณสองร้อยสี่สิบล้านครับนี่พิจารณ์เปิดออกมาให้ประชาชนเห็นอภิปรายในสภา
จะใช้สิทธิ์
ผมไม่ได้พาดพิงใครเลยนะครับผมพูดในเชิงหลักการล้วนๆ
คุณสิทธา